เมื่อคืนมีเหตุการณ์ที่น่าตกใจ เพราะว่ามีรายงานเรื่องของแผ่นดินไหวขนาด 7.5 แมกนิจูดนะคะที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มีการเตือนภัยสึนามิด้วย ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะลดระดับการเตือนภัยสึนามิแล้ว แต่ยังเบาใจไม่ได้นะคะ เพราะว่ากรมอุตุของญี่ปุ่น ได้มีการเตือนภัยว่ามันอาจจะเกิด Mega Quake Mega Quake ก็คือแผ่นดินไหวขนาดใหญ่พิเศษ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นตามหลังแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็รวมถึงตรวจสอบพวกเส้นทางอพยพอะไรต่างๆให้ดีเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจะได้รู้ว่าจะต้องไปที่ไหนอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่าเรียนเชื่อว่าตอนนี้คนไทยไม่น้อยอยู่ที่ญี่ปุ่น นะ เดินไปไหนที่เป็นจุดแบบแลนด์มาร์คของญี่ปุ่นเนี่ยได้ยินเสียงคนไทยแจ้วแจ้วแจ้วเลยนะคะ คนไทยเยอะมาก ก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ย น่าจะมีคนไทยอยู่จำนวนไม่น้อยเลยแหละ แต่อย่างไรก็ตามถึงมันจะสงบลงแล้ว แต่ก็อย่างที่นะคะ ทางกรมอุตุของญี่ปุ่นได้ออกประกาศเตือนนะคะ ให้ระมัดระวังด้วย เมื่อคืนนี้ 5 ทุ่ม 15 นาทีค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น หรือว่า JMA นะคะ ได้ ประกาศปรับลดขนาดของแผ่นดินไหวลงเหลือ 7.5 จากเดิมคือ 7.6 นะคะ แล้วก็ปรับความลึกของศูนย์กลางแผ่นดินไหวเป็น 54 กิโลเมตร จากเดิมประมาณการเอาไว้ที่ 50 กิโลเมตรนะคะ อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 6 รายค่ะ ในจังหวัดอาโอโมริ เป็นการบาดเจ็บที่เกิดจากการล้ม แล้วก็ถูกสิ่งของที่อยู่ในบ้านเนี่ยหล่นใส่นะคะ โดยก่อนหน้านี้ทางการญี่ปุ่นได้มีการประกาศเตือนภัยสึนามิที่จังหวัดอิวาเตะและบางส่วนของฮอกไกโดและก็อาโอโมริ โดยตรวจพบคลื่นสึนามิสูง 70 เซนติเมตรที่ท่าเรือคุจิ จังหวัดอิวาเตะ ตรวจพบคลื่นสึนามิสูง 50 เซนติเมตรที่เมืองอุราคาวะ และก็สึนามิสูง 40 เซนติเมตรที่ท่าเรือมุสึโอกาวาระ จังหวัดอาโอโมริค่ะ หลังจากเกิดแผ่นดินไหว 3 ชั่วโมงนะคะ ทางการญี่ปุ่นก็ได้ปรับลดระดับการเตือนภัยสึนามิเป็นการแนะนำ โดยคำสั่งยังส่งผลในพื้นที่บางส่วนของฮอกไกโด อาโอโมริ แล้วก็อิวาเตะ มิยางิ แล้วก็ฟุกุชิมะค่ะ แต่ก็ยังคงเตือนประชาชนให้อยู่ห่างจาก ชายฝั่งแล้วก็พื้นที่บริเวณปากแม่น้ำนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่น ได้ออกประกาศเตือนภัยแผ่นดินไหวขนาดใหญ่พิเศษหรือว่า Mega Quake ที่อาจจะเกิดขึ้นตามหลังแผ่นดินไหวเมื่อวันจันทร์ โดยคาดกันว่าแผ่นดินไหวใหญ่พิเศษดังกล่าว อาจก่อให้เกิดสึนามิตามแนวชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกของญี่ปุ่นตั้งแต่ฮอกไกโดไปถึงจังหวัดชิบะนะคะ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งให้ประชาชนตรวจสอบเส้นทางอพยพ เตรียมชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินยึดเฟอร์นิเจอร์ในบ้านให้แน่นหนาแล้วก็เตรียมอาหารน้ำแล้วก็สุขาพกพาไว้สำรองเพื่อกรณีต้องอพยพอย่างเร่งด่วนและเตือนให้ประชาชนที่อยู่ตามแนวชายฝั่งแปซิฟิกเฝ้าระวังต่อไปตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ แม้ว่าจะไม่มีการออกคำแนะนำให้อพยพก็ตามคือตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการเฝ้าระวังนะคะว่าในอาทิตย์นี้ ให้ระมัดระวังเพราะว่าเขาดูจากสถิตินะคะเขาอิงตามสถิติของแผ่นดินไหวที่เคยเกิดขึ้นทั่วโลกจนถึงขณะนี้มีความเป็นไปได้ค่ะที่จะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ระดับ 8 หรือว่าสูงกว่าตามมาในแนวร่องลึกญี่ปุ่น และร่องลึกชิชิมะนอกชายฝั่งฮอกไกโดนี่เป็นการแถลงข่าวของนายโมริคุโบะซึคาสะเป็นเจ้าหน้าที่สำนักคณะรัฐมนตรีด้านการเตรียมพร้อมรับมือภัยพิบัตินะคะได้มีการจัดแถลงข่าวเกี่ยวกับการเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่พิเศษที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็ดูจากสถิติที่ผ่านมาว่ามีโอกาสที่มันอาจจะเกิดแล้วก็ในระดับ 8 ด้วยซึ่งถือว่าแรงไม่น้อยเลยทีเดียว โดยเขาบอกว่าแม้จะยังไม่แน่ชัดว่าจะเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ขึ้นหรือไม่แต่ทุกคนควรปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อใช้ความระมัดระวังในการปกป้องชีวิตของตนเองค่ะ ก็นี่ถือเป็นการเตือน Mega Quake ครั้งแรกนะคะนับตั้งแต่เริ่มใช้การเตือนภัยประเภทนี้ในปี 2565 ค่ะเพราะฉะนั้น ใครมีญาติพี่น้องอยู่ที่ญี่ปุ่น อาจจะไปเที่ยวนะคะหรือไปอยู่ที่นั่น ก็ แจ้งข่าวแล้วก็ ติดตามความเคลื่อนไหวกันอยู่ตลอดกันแล้วกันนะคะแต่ก็คิดว่า ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปอยู่ที่นู่นเนี่ยอาจจะต้อง ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคนญี่ปุ่นเองเนี่ยคงจะมีการเรียนรู้หรือว่ามีการเตรียมความพร้อมอยู่พอสมควรแต่สำหรับกรณีของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะคนไทยที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับแผ่นดินไหวที่แรงๆขนาดนี้ในช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยก็ ขอให้ระมัดระวังกันเป็นพิเศษด้วยกันละกันนะคะ